ครับก็สวัสดีนะครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้มันจะพาเพื่อนๆนะ ไปทำอ่าไปเอาพ่อปลาออกนะครับ ซึ่งหลายคนสอบถามผมอยู่เหมือนกันว่ากี่วันถึงจะเอาพ่อปลาออกจากลูกปลานะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะตอบว่าให้ดูขนาดลูกปลานะเพราะว่ามีทั้งปลากัดแฟนตาซีนะครับ หรือว่าปลากัดป่าเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตมันมันมันไม่เท่ากันนะครับ ผมก็จะแนะนำให้ลูกปลาเนี่ยตัวใหญ่กว่าเม็ดข้าว นะ ให้ให้ให้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย หรือว่าสักหนึ่งเดือนเนี่ย นะครับหนึ่งเดือนของปลากัดแฟนซีกับปลากัดป่าเนี่ยต่างกันนะเพื่อนมันใหญ่โตกันเยอะนะครับ อ่าโดยที่ผมเนี่ยมันมีแต่ปลากัดป่า ผมก็เลยจะใช้ อ่าขนาดตัวนะครับ เป็นหลักนะครับ ถึงจะเอาพ่อปลาออก สาเหตุที่เอาพ่อปลาออกนะครับ หนึ่งเลยก็ลด ลด เพื่อให้เขาเนี่ยไม่ต้องมา แย่งอาหารลูกปลานะครับ ให้ลูกปลาได้กินอาหารเต็มที่นะครับ ให้ลูกปลาได้เจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับ พอพ่อปลาอยู่เนี่ยก็เหมือนเป็นหัวคอกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็คือคอยกินอาหารลูกปลาก็อาจจะไม่กล้าเข้าไปกินนะครับ อ่าแล้วก็พอลูกปลาโตขึ้นมาที่จะสามารถเอาออกได้เนี่ยเขาก็สามารถกินลูกน้ำที่เกิดใหม่ได้แล้วนะครับ เราจึงเอาพ่อปลาออกไปเลยนะครับ ครั้งนี้ก็คือพอเอาพ่อปลาออก ผมก็จะทำการเปลี่ยนน้ำครั้งแรกนะครับ อ่าผมดูนะ มัน จากวันที่เราเทนะ มันสามสัปดาห์แล้วดูจากคลิปเก่านะครับ สามสัปดาห์แล้วก็บวกตอนที่ออกจากไข่ห้าวันนะครับ ก็ประมาณสามสัปดาห์กับอีกห้าวันนะครับ ก็เกือบเกือบเดือนนะ ผมก็จะเอาพ่อปลาออกแล้วก็จะเปลี่ยนน้ำนะครับ ใครที่ยังไม่เคยทำนะ ไปดูวิธีหรือขั้นตอนการทำได้นะครับไป ผมจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนได้ดูกันเลย ระหว่างเราเอาพ่อปลาออกไปนานแล้วกับที่ยังไม่ได้เอาออกไปนะครับ ก็คือ นี่เป็นใต้วงเหลือง แล้วก็ข้างบนเป็นอีสานสีนาค สองบ่อนี้ได้ อายุเนี่ยเท่าๆกันเลยนะครับ อาจจะ ใต้วงเหลืองเนี่ยช้ากว่าประมาณ สามสี่ วันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ตัวเขาใหญ่ เพราะว่าจำนวนเขาน้อยนะ มัน มันแตกต่างกันนะเพื่อนๆส่วนคอกบนเนี่ยก็คืออีสานสีนาคที่เราจะเอาพ่อปลาออกวันนี้ นี่ก็คือลูกปลานะ นี่ครับ นี่ก็คือลูกของเขานะ ก็ตัวโตแล้วนะเพื่อนๆนี่ ไซส์ขนาดนี้ก็คือเราต้องเอาพ่อปลาออก นะครับ เอาพ่อปลาออกแล้วก็เปลี่ยนน้ำนะครับ ใส่น้ำให้เยอะขึ้นนะครับ พื้นที่ขยายขึ้นลูกปลาจะโตเร็วนะครับ เราต้องเอาพ่อปลาออกนะ แล้วก็ข้างล่าง นี่ ขนาดตัวแตกต่างกันนะ แต่คอกนี้รู้สึกว่า จะมีปัญหาหรือเปล่านะเพื่อนตัวเขาสั้นๆนะครับ เนี่ย เหมือนเขาจะเป็นเลือดชิดเลือดพิการหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นส่วนของพัฒนานะ แต่วันนี้เราจะมาจัดการบ่อนี้ เราก็คือเอาพ่อปลาออกไปเลยนะเดี๋ยวผมจะขอเอาพ่อปลาออกไปก่อนนะครับ ก็ให้ ให้เห็นแบบแจ่มแจ้งไม่ได้นะเพื่อนผมโดน คลิปคลิปคลิปโดนเหลืองนะครับ ต้องเข้าใจกันด้วยนะสำหรับ คนที่ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าถ้าเห็น ตัวปลาเนี่ย คลิปจะโดนแดงแล้วโดนปิดช่องไปเลยนะ เนี่ยถ้าเราเอาออก ทั้งดูกล้องดูนี่นะ ครับ ก็หลังจากนั้นทำไงต่อนะพ่อปลาเนี่ยเราไปพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวขอ ถ้าเราอยากจะทำต่อก็ทำได้นะพ่อปลาถ้า มีตัวอื่นสวยกว่าก็ไปเอาตัวอื่นนะ เอา สิ่งต่างๆนี่ออกไปก่อนนะครับหลังจากนั้นเราจะวนน้ำนะครับ ลูกปลาขนาดนี้ไม่เป็นไรนะวนน้ำแต่ไม่ได้วนแรงนะเพื่อนๆนี่ครับ นี่ มันจะวนแบบนี้แล้วก็รอตอนที่เขา ตกตะกอน มาอยู่ตรงกลางนะเดี๋ยวผม เดี๋ยวพอน้ำนิ่งจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับเพื่อนๆนี่ก็ประมาณ ห้านาทีแล้วนะครับ มาดูนะครับ นี่ก็จะเป็นเศษตะกอน ที่เขามาอยู่ตรงกลางนะนี่ ผมจะทำการดูดเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะเพราะว่าผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับจะขอดูดเอาตะกอนออกนะครับ แล้วก็จะ เราจะดูดเอาน้ำเนี่ยออก ออกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ออกครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเอาน้ำใหม่มาเติมนะครับ เดี๋ยวจะ ขอดูดตะกอนออกไปก่อนนะนี่ครับ นี่ลูกปลาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้น็อกนะนี่ อ่ามาดูทุกคน หลังจากที่เราทำการวนน้ำนะครับแล้วก็ดูดน้ำออกไปนะครับ น้ำตอนนี้เหลือน้อยมากนะ เหลือเท่าๆตอนที่เราเตรียมน้ำเลยนะครับก็ นี่ เศษตะกอนนะครับ นี่ครับ ดูเศษตะกอนก็ น้อยลงอย่างชัดเจนเลยนะ นี่ครับ กล้องเราไม่ค่อยชัดนะเพื่อนเป็นอะไรไม่รู้ อ่ะประมาณนี้แหละ เราจะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ได้นะอันนี้น้ำที่เตรียมไว้นะครับ สามสิบลิตรนะก็จะเอาน้ำเติมลงไปเลยนะครับ นะครับ นี่ ถ้าใครคิดว่ามันเนี่ยเห็นไหมลูกปลามันก็ไปอยู่ตรงนู้นนะ ไม่มาอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะอายุประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะ ครับ ก็ถ้าใครเพาะปลาอยู่นะเปลี่ยนน้ำครั้งแรกก็ลองทำแบบนี้ดูก่อนนะครับ สักประมาณสองเดือนนะเรา ถึงจะแบบมั่นใจนะก็คือเปลี่ยนน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ ใส่ไปเลยนะครับแล้วก็เตรียมอาหารไว้รอแล้วนะครับ คือผมจะทำให้มันจบในคลิปนี้นะตามจริงเนี่ยเราต้องพัก พักปลาก่อนสัก ยี่สิบนาทีค่อยให้อาหารนะครับ แต่มันจะล่าช้าเกินไปนะเพราะว่าอาหารของเราเป็นอาหารสดนะครับ อันนี้เป็นน้ำหมักนะครับที่ผสมเกลือนะครับนี่ เทน้ำหมักลงไปนะครับ แล้วก็เอาพืชน้ำมาใส่เหมือนเดิม พืชน้ำตัวนี้ดูดจับตะกอนได้ดีนะ แต่ถ้าเราใส่น้ำหมักเนี่ยตะกอนมันจะไม่ลอยฟุ้งกระจายนะครับ นี่ครับ ลูกปลาก็ยังอยู่ข้างล่างอยู่น้ำยังวนอยู่ ไปดูอาหาร ลายแดงของวันนี้นะครับ ลายแดงของเราไม่ได้ใช้น้ำอามินะครับสูตรของเรานะครับ ที่ทำน้ำเขียวนะครับมาเลี้ยงลายแดงเนี่ย เราไม่ได้ใช้น้ำอามินะครับ นี่เดี๋ยวไปให้นะครับ ตัวนี้ ก็คือ <coughs> พอปลาเขา พักเสร็จ ก็ค่อยกินก็ได้นะเพราะว่าลายแดงเขายังมีชีวิตอยู่นะครับ นี่ มีลูกน้ำด้วยก็ไม่เป็นไรนะ นี่ครับให้อาหารไป นี่ สิ่งที่ได้เปรียบ ในการเพาะปลากัด ให้ได้ผลสำเร็จนะครับนี่แหละลายแดงนะครับ ให้ เด็กๆพวกนี้ด้วย นี่ไม่เยอะนะปลาไม่เยอะ คอกนี้ เป็นพัฒนาแต่ทรงไม่สวยนะเพื่อนอาจจะต้องแก้ ไปดูปลาหางนกยุงนะเพิ่ง น่าจะเพิ่งออกมาใหม่อีกชุดหนึ่งนะเพื่อน ก็คือเพาะไว้ยาวเลยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับนี่ ลอยออกมาอีก ดูนะ อันนี้ลูกของเขานะครับ ลูกปลานกยุงนะ ที่เพิ่งออกมาใหม่นะแต่ลายแดงยังมีอยู่นี่ ส่วนแม่ปลาดูนะครับ พอเราเอามาเลี้ยงจำนวนน้อยๆแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่มากนะเพื่อนๆสามตัวนี้ถ้าออกพร้อมกันอีกนะ เต็มนะครับ <laughs> มันจะให้อาหารไปอีกนะครับ สีทองนี่เพาะง่ายนะครับ การเลี้ยงก็ง่ายนะ ผมเลี้ยงไม่มีออกซิเจนนะเพื่อนๆนี่ไม่มีออกซิเจนแบบนี้ แต่เราก็ขยันเปลี่ยนน้ำหน่อย อาจจะสองสัปดาห์ครั้งสามสัปดาห์ครั้งนะครับ ถ้าปลาเยอะ ถ้าปลาน้อยก็ นี่ แบบนี้ ถ้าปลาจำนวนน้อยนะครับ ก็ได้นานนะครับ เลี้ยงไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะครับ ถ้าเราเลี้ยงออกซิเจน เกิดไฟดับหรือว่าเราขายไปให้ลูกค้าที่ไม่มีออกซิเจนนะครับ ปลามันก็จะเสี่ยงหน่อยนะ นี่ของเราเลี้ยงไม่มีออกซิเจนนะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนผมมาอัปเดตให้นะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปนะสำหรับคอกนี้นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ